โอ้ยผมขอมันจับมันน้ำแข็ง
เตรียมพร้อมครับพี่น้อง
ที่แถวนั้นละคอนเห็นปะ ที่ไปหาสายคอนนะ
อย่าให้ลุงต้องลงมือหาเอง หืม
ใครไปซ่อนไว้ไหน
<laughs>
ใช้แล้วซ่อนด้วย
พี่จิโกมาแล้วนะ FC
มาก็หาค้อนเลยนะฮะ
อุ้ย นี่จัดไปมาก็ต้องทุบเลยใช่ไหมคะ มากระตอกตอกแล้วเนาะ
เอาออกเลยป่ะนี่ ลุยลุย
อืม พี่จิโก
นะครับไลน์ @TP Skin Official ครับครับ สวัสดีครับถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะ สั่งมานะครับเบอร์โทรศัพท์ 0929475203 342 564 098 555 266 0923924458 นะครับไลน์ @TP Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0927947526 0 632 425 644 0 98 555 266 0923924458 นะครับไลน์ @TP Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ สั่งมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0927947526 0 632 425 644 0 98 555 266 0923924458 นะครับไลน์ @TP Skin Official นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถ้าอยาก
กินเพิ่ม
สวัสดีครับอยากสวยหล่อแบบลุงพลป้าแตนนะครับอย่าลืมนะครับฮันนี่โซฟนะครับ